สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทาง เล่นทั้งวันนะคะ ของวันที่เก้าแต่ก่อนอื่นแอดขอสรุปของวันที่แปดนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะสรุปอะไรลายตาเหลือเกินค่ะ จากแอดเขียนอะไรนึกว่าสมุดทดนะคะ ก็ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วล่ะค่ะ <laughs> บานตะไทย เหมือนได้นั่งดูกระดาษคิดเลขของแอดเลยค่ะ กระดาษคิดเลขของแอดนี่ไม่มีพื้นที่ว่างนะคะ เราต้องใช้สอยอย่างประหยัด คิดทับกันไปกันมาอยู่ ไอ้พวกข้างบนที่เป็นตัวเลขไม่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 ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ถูกไม่ใช่อะไรนะ เขียนไว้เขียนไว้ค่ะ เขียนไว้ แอดเขียนไว้ดูก่อน มาดูกันนะคะ สาม สี่ ห้า เราแตะไป สี่สิบ ทั้งสี่สิบ กระดานนะคะ ทั้งตัววิ่งตัวรูดนะคะ ตัววิ่งลูดบุ้ยล่อเรือ วิ่งลูดนะคะ แตกไป สี่สิบ กระดานประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณคร่าวๆนะคะ แอดไม่รู้จะสรุปอะไร แอดก็หาเอาแบบอย่างนี้สรุปนะคะ แต่สามตัวเราแตกไปประมาณ สิบเจ็ด กระดานนะคะ สิบเจ็ด กระดาน แต่ในตารางก็คงจะปังกันอยู่มั่ง ในตาราง ตารางน่าจะปังอยู่นะคะใครจับในตารางใหม่นะคะ เพราะว่าในกรอบมีแต่เลขหาม มีแต่เลขต่ำนะคะ มีแต่เลขต่ำเลข เลขมันไม่น่าคู่กันได้นะคะ เลขไม่สวย มันก็สวยอยู่ค่ะ แต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์มันออกยาก แต่เวลามามันก็มาด้วยล่ะ มันชอบตามตูดค่ะ เหมือนฮานอยวันนี้ล่ะค่ะตามตูดสูตรเก่า โอ้ย ทั้งตัวเจาะทั้งสามตัว สามตัวถ้าไปสูตรเมื่อวานนี้ก็คงได้สี่นอยเลยนะคะ เพราะว่าเรามีสองศูนย์สามตรงๆด้วยนะคะ สองศูนย์สามออกมาแอดเตรียมจะกรีดแล้วที่ไหนได้ไม่มีค่ะ มีทุกศูนย์สามค่ะ ยกเว้นสองศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สาม สามศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม โอ้ยมีทุกศูนย์สาม ตัวเจาะกระดานเก่าก็ปังนะคะ ทุกคนถ้าสูตรของวันที่แอนให้นะคะ สูตรของวันที่แอนให้ ไม่ปังไปไม่ได้เดินไม่ได้นะคะ ไปเอาสูตรหน่อยหรือว่าย้อนกลับไปดูสูตรของที่เราเล่นที่ผ่านมาของเมื่อวานสมมุติ ของวันที่แปดใช่ไหมพรุ่งนี้ก็วันที่เก้าเนาะพรุ่งนี้วันที่เก้าอ้าวถ้าวันที่เก้าเดินต่อไม่ได้เราก็มาใช้สูตรวันที่แปดมันจะตามตูดเราอย่างนี้ค่ะ ทั้งตัวเจาะแล้วก็สามตัวนะคะชอบเป็นค่ะชอบเป็น แล้วก็ศูนย์ฮานอยนี่ไปออกหุ้นดีดีนะคะศูนย์ฮานอยแต่วันนี้แอดเอาตารางยกตารางฮานอยไปเพราะว่ามันยังน่าจะใช้ได้อยู่ค่ะเพราะเลขมาสูงนะคะ แอดยกตารางฮานอยไปให้เล่นทั้งวันของวันพรุ่งนี้นะคะของวันพรุ่งนี้ แอดก็จะมาสรุปว่าสองตัวตัวไหนบ่อยมากออกบ่อยมากนะคะ มีตัวไหนบ้างนะคะก็ยังไม่ได้สรุปยังไม่ได้ ทำชุดเลย โอ้จะ ตอนไหนล่ะคะ ดาวีนะคะโอ้ยใครได้ดีใจด้วยแอดก็ใส่บักคักแล้วเบิ้ล ดับแนวค่ะพี่น้อง ดาวปกก็นั่นปกติก็ไปหกเก้าแล้วนอกใจหกเก้าทีไรเจอเด้งทุกทีเลยเรา ค่ะวันนี้ก็เลยไม่นอกใจค่ะก็ไปมันอย่างนี้ละค่ะ ใครจะไปยังไงก็พิจารณานะคะแต่แอดก็เจ็ดแปดค่ะเจ็ดแปดมาแรงนะคะเจ็ดแปดหก หกเก้าเจ็ดแปด เจ็ดนี่ก็มาแรงแล้วค่ะ วันนี้รอดูดาวโปกค่ะรอดูดาวโปกแอดให้ไปที่หกเก้านะคะอันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเอาเปิดไปหน้าใหม่นะคะ เอฟ ซี จะลายตา ทุกคนบอกหน้าใหม่ก็ไม่ได้ไอ้นี่กันเลยวะ นี่แอดยกตารางเก่าของฮานอยมาให้นะคะ อันปานี่แหละพี่น้องเล่นทั้งวันไอตัวนี้ก็คือตัวที่ออกบ่อยนะคะแต่แอดยังไม่ได้จับพวกเจ็ดสามหกสามอะไรมานะคะยังไม่ได้เอาพวกนั้นมา แอดคัดไว้ก่อนค่ะคัดไว้ก่อน คัดของอันเมื่อวานเอามาเอามาตรงนี้ก่อนให้มันมาอีกรอบก่อนนะคะว่าตัวไหนจะไปได้ดีนะคะแต่เจ็ดสามหกสามหกสี่นี่ออกบ่อยเนาะเจ็ดห้า โอ้พวกศูนย์ตระกูลศูนย์ยังไม่มีเลยแอดยังไม่ได้ลงตระกูลศูนย์เลยนะคะศูนย์แปดนี่ก็มาบ่อยอยู่ได้ศูนย์แปดนี่ เอาไปเอามามาบ่อยทุกตัวค่ะอันนี้ยังจับไม่เสร็จนะคะแต่ให้ดูก่อนให้ดูก่อน พรุ่งนี้มันจะมาเลขสูงเลขต่ำ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้า เออนี่ไงมีอยู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าลองคัดเลือกจากชุดพวกนี้ดูนะคะแอดยังไม่ได้คัดออกมาค่ะแอดเอาหยิบมาหมดก่อนเลยนะคะ มัวแต่กรีดการหวยยังไม่มีเวลาค่ะ อันนี้แอดยกสูตรยกสูตรของฮานอยมานะคะยกสูตรของฮานอยของวันที่แปดมาให้เป็นสูตรนี้นะคะเพราะว่ามันชอบออกตามตูดค่ะชอบออกตามตูด แอดว่าน่าจะมาอยู่นะคะพรุ่งนี้ ลองพิจารณาดูถ้าสูตรนี้เดินต่อไม่ได้นะคะเดินไม่ได้ไปเอาสูตรหน่อยไม่ก็ย้อนกลับไปเอาสูตรของวันที่แปดนะคะมาดูกันค่ะแอนให้ไปที่หกเจ็ดแปดนะคะหกเจ็ดแปดนะคะโอ้มาดีมากเจ็ดวันนี้ หวยออกแต่ประมาณนี้เนาะ ฮานอยก็ออกแต่ตัวเดิมป่านนั้นยังจับทางไม่ถูกอยู่ค่ะ ตัวเดิมอยู่แล้วแต่มันจะตัวเดิมตัวไหนล่ะมันเดิมเป็นร้อยตัว มันก็หมุนนะ เราไปสูงมันมาต่ำเราไปต่ำมันมาสูงอยู่นั่น วิ่งลูดนะคะแอนให้ไปที่หกเจ็ดแปดนะคะจับคู่ให้ไปที่ตัวเดิมเลยหกสามเก้าสาม หกสี่เก้าสี่ หกห้าเก้าห้า เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้านะคะแปดสามแปดสี่แปดห้า ดาวปก หกเก้าค่ะหกเก้า หกเจ็ดแปดเก้านะคะเด่นๆเลยหกเจ็ดแปดเก้าแอดไปหกเก้าค่ะของวันที่แปดนะคะนี่ของวันที่แปดแอดเขียนวันที่ให้เดี๋ยวจะ บางท่านอาจจะงงเนาะดาววีแอดไปตัวเดิมค่ะสองเจ็ดนะคะสองเจ็ดเบิ้ลนะคะใครจะไปยังไงก็พิจารณาดูค่ะ <coughs> แอดเจาะทีไรเงือบทุกทีเลยค่ะ มันเป็นเนาะ เบื้องละคอยสิตามเบิ้ลอยู่เบื้อง คุณบอก ใครจะไปยังไงพิจารณาเลยค่ะเมื่อวานนางก็มาเข้าตรงนี้เนาะเจ็ดหก มาตัวเดิมหรือเปล่าเจ็ดหกนะคะเจ็ดหกนี่ออกบ่อยบ่อยทุกคน เอาดาวปกก็หกเก้าเนาะหกเก้าเจ็ดหกเนาะ เออนี่มันมาออกกระดานนี้นี่มันมาออกกระดานออกบ่อยนะคะเมื่อวานเราก็ โอ้แอดก็ใส่บักคักแล้วสองศูนย์เก้า เบิ้ล โอ้ยดีนะ ขาดทุนยับค่ะขาดทุนยับไปตั้งสี่ตัว ไม่ได้กำไรหรอกค่ะ แต่ก็ยังดีเก้าช่วยไว้นิดนึง หกเก้าค่ะไม่รู้จะไหลถึงยังไง <coughs> ก็ติดกันไว้ค่ะติดหกติดเก้าไว้นะคะเพราะว่านอกใจหกเมื่อวานนี้ก็เจอสามเด้งไปเลยนะคะเงิบเลยค่ะโอ้ปาดเหงื่อเลยนะคะแอดสงสัยจะถูกโฉลกกับเลขหกเก้านี่แหละค่ะดาวปก คือมันจะไม่ออกเลขอื่นเลยใช่ไหมหรือว่าเราไปหกเก้าคืนนี้มันจะไปเลขอื่น <coughs> ดาวีก็สองเจ็ดนะคะอันนี้ก็เป็นเลขทูบเลขที่แอดจะซื้อนะคะแต่ที่จริงแอดก็ซื้อสามตัวเยอะกว่านี้นะคะมีหลายตัวค่ะแต่อันนี้ก็คือเผื่อมีโชคนะคะเผื่อทุกคนมีโชคเลขทูบวันนี้ก็ปังอุ้ย กรีดทั้งซอยเลยค่ะบ้านแอดกรีดกรีดแบบโอ้โหแล้วถูกตรงๆเนาะ ก็ไม่คนละเยอะหรอกค่ะพอได้ค่าปลาทูกันนะคะ แต่สามตัวตรงเนาะไพ่ก็อยากถือตัว กรีดทั้งซอยค่ะแก๊งฟันน้ำหมาก ดีผ้าถุงไม่หลุด จุ้มกันคุยแต่เรื่องหวยดิจัง เอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าแอดลืมกลับหัวหกลืมกลับหัวเก้าตัวไหนก็กลับเอานะคะทุกคนทุกคนไม่กลับแต่แอดกลับนะคะ สำหรับตัวแอดแอดกลับนะคะมีตัวไหนที่ตาลายไปบ้างนะคะโอ้เจอสูตรตัวเองก็ลายตาแล้วค่ะจากสูตรอะไรต่อสูตรอะไรนะคะ ก็ขอให้หมานห้อยปังถ้าหวยลาวออกตัวไหนนะคะหวยลาวออกตัวไหนเอาไปซื้อดาวเลยค่ะทุกคนหรือจะเล่นแต่เลขหวยลาวก็ได้นะคะ ก็เห็นมันออกทุกงวดได้ล่ะ ก็เห็นมันไปออกดาวปกทุกงวดเนาะเออมันก็ไม่ได้แบบ balance กันเลยแต่มันก็ไปเนาะทุกคนมันก็ไปกันได้เนาะ <coughs> โอ้ย เอาอีกแล้วแอด คิดเยอะค่ะคิดเยอะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ก็ขอให้โชคให้หมานค่ะ แอดไม่กล้าไปลุ้นหวยลาวเลยเนี่ย มาอัดคลิปให้ทุกคนอยู่เนี่ย ฮานอยจะได้ลงไหมเนาะถ้าผลหวยลาวออก ถ้ายังไงก็เอาสูตรนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะรอดูก่อนว่าหวยลาวออกอะไรนะคะ ถ้าได้กรีดได้การ์ดก็จะดีอยู่ค่ะแต่ถ้านอกก็นู่นแหละ พรุ่งนี้เช้าเจอกันค่ะกับสูตรฮานอย หวย สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะหยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้ถูกตัวเนาะขอให้แตกนะคะเพราะว่าแอดก็ให้เยอะค่ะแอดให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่ใช่ให้ซื้อหมดนะคะก็เอาตัวที่เราชอบเอาตัวที่เราคิดว่าจะมานะคะ ดวงใครดวงมันแล้วล่ะค่ะทางนี้นะคะเพราะว่าแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ แอดตัวไหนที่คิดว่าจะออกแอดก็หยิบจับ เขียนให้ค่ะ ตัวไหนมีเปอร์เซ็นต์ออกแอดก็เขียนให้นะคะก็พอค่ะพอได้ค่าปลาทูปลาอะไรกันเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ